กลับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับเกมทำลายและก่อช่าง อี พี ที่สองสำหรับ สำหรับอ่าช่องนี้แล้วกันนะผมฮ่า จวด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 กันเลย ไปจวดครับผม <laughs> จัดไปแล้วครับจัดไปเลยช่องนี้มันอาจจะไม่ต่อเนื่องกันนิดนึงนะ <laughs> อันนี้คือรอยผมทำไปแล้วนะตอนแรกผมโคตรโง่เลยนะครับคุณผู้ชม อ่าปึ๊บอ่านี่เปลี่ยนนะครับนี่เปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเลย อ่าถ้าแบบว่า อ๋อ spacebar อ๋อ spacebar มันจะแยกนะครับผมมา มารู้แล้ว คือเดี๋ยวเราจะไปแยกกันนะครับผมแยกครับสำหรับ อี พี นี้เราจะแยกครับผม เราจะแยกอุ้ยชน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  โอ้บัตโถนี่ไม่ต้องแยกเลยนี่หว่าถอยหลังชนเลยนี่หว่าหืม หืมหืมหืมมันเป็นยังไงหืม มันเป็นยังไง หืม หืมมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงดีนะ มาเราผมจะแยกนะครับคุณผู้ชมครับผมจะแยกครับผม โอ้ฮ่าฮ่า โอ้ฮ่าฮ่า นี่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 ใส่ไปเลยใส่ไปเลย นี่นี่นี่ นี่ใส่ไปใส่ไปนี่นี่นี่ ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหม ใส่ไหม โอ้โหทับคอทับคอทับคอ ใส่ไปใส่ไหม เป็นยังไง อืมอืม อืม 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 ดีดีดี ดีดีนี่ใส่ไปนี่นี่ เป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ดีดีดีใส่ไปหมด นี่นี่ยกล้อไปเลย มุมมองภายในดูนะครับนี่นี่นี่คือมุมมองภายในนะครับผม นี่ฮึบอ่าฮึบฮึบนี่ นี่ นี่เป็นไง นี่นี่ นี่ นี่นี่แตกให้หมดแตกให้หมด ปัดโถ่เอ้ยกลัวไปได้แค่เข็ม มันเป็นยังไง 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 นี่นี่พังพังพัง เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆดีดีดีนี่นี่นี่เป็นไง เล็งดีๆครับเล็งดีๆเล็งดีๆใส่ใส่อึ๊บไหวเวล เล็งดีๆเล็งดีๆอึ๊บ ใส่อืดสวย อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้ได้ได้แยกนี่หว่านี่นี่นี่แตกไปดิหืม แตกไปดิหืมยังไงอ่ะหืม นี่นี่นี่ หืมหืม หืมตบมันดิ หืม นี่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  หืมแยกไปแยกไปหืม แยกไปดิ <laughs> กลัวไม่ได้แค่เข็มมาโถเอ้ย กลัวทำไมวะ หืมหืมหืมแยกไป อ๋อเอามาฟังเสียงเครื่องกันคุณผู้ชม แหม อ๋อโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้รถโดนเฮ้ยเมื่อกี้อันนี้โดนรถเราเหรอ เดี๋ยวนะผม แยกแยกหัวมันออกดิ อ่ะเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นว่ะ ฟืบอ่ะ อ่าค่อยๆแยกออก ปึ๊บ นี่ค่อยๆแยกออกครับผมนี่เป็นไง ค่อยๆแยกค่อยๆแยกครับผมนี่แยกครับผมแยกครับนี่ครับแยกแยกเลยแยกครับ แยกครับนี่ หืม หืม แยกนี่แยกไปเลย แยกไปเลยอ๋อเป็นไงมันเป็นไง มันเป็นยังไงหืมหืมเอาไหมล่ะจะเอาไหมจะเอาไหม <coughs> อยากแยกไหมหืมหืม อยากแยกไหมหืม อยากโดนแยกไหมนี่หนู หนูอยากโดนแยกอยู่เฮ้ยโว้ย หนูอยากโดนแยกใช่ไหมหืม ไอ้หนูไอ้หนูสงสัยไอ้หนูอยากโดนแยกว่ะ หืม ไอ้หนูอยากโดนแยกใช่ไหม ไอ้หนูอยากโดนแยกใช่เปล่าโอ้โห โอ้แตกแตก อ่า โอ้เดี๋ยวนะ โอ้แตกแตก แตกหมดเลยคุณผู้ชม อือโอ้ อ๋อแยกไปให้หมดครับ แยกให้หมดครับผม มันบังคับยากมากเลยนะคุณผู้ชม อ๋อเสียงเครื่องก็เสียงเครื่องโคตรนิ่มอ่ะ นี่ครับ แยกไม้แม่งเลย <laughs> แยกไม้แม่งเลยเนี่ย เสียงเครื่องแม่งโคตรนิ่มอ่ะ เออเอาใหม่ดิ เออตั้งลำตั้งลำตั้งลำ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่อ่ะ อึ๊บ เย้ยนี่ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เย้ยมาดิเพลงเย้ยนี่นี่ใส่ไปใส่ไปนี่นี่นี่ อืมอืม นี่นี่นี่ใส่มาเลย ยัดไปดิ ใส่ไปนี่ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปอือดีชนอย่างเดียวผมอ่ะดีนี่ผมชนอย่างเดียว ใส่เสาไปดิใส่กลางเสาไปดิ ใส่กลางเสาไปดิ ดีเออนั่นแหละ อือดีดีดีใส่ไปชนไปเลยชนไปเลย ชนไปเลยชนไปเลยนั่นแหละชนไปเลย ชนไปเลยเอามันล้มไปเลยเอามันล้มไปดิเอามันล้มไปดิเอามันล้มไปดิเอามันล้มไปเอามันล้มไป เอามันล้มไปกลัวอะไรล่ะ เอามันล้มไปดิ แหมกลัวทำไมอ่ะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืมเอาดิเอาดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิโอ้ไม่โดนอีกพระเจ้าเอ้ย เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เอามันดิ เออนั่นละ มานี่ดิ อันไหนอันไหนอันไหนเขาเรียกว่าอะไรอันไหนขวางหน้าแจ็คให้หมด เอาแจ็ครถตัวเองได้ไหมแจ็ครถตัวเองได้ไหมเออ แจ็ครถตัวเองแจ็ครถตัวเองเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยนี่แจ็ครถตัวเองเป็นไงล่ะ แยกกล่องได้ไหมเราแยกกล่องได้ไหมเดี๋ยวดูดิเราเราแยกกล่องได้ไหม อ่าเราเราเราแบบผมถ้าผมแบบว่าอยากอยากแยกแยกกงแยกกล่องอะไรอย่างเงี้ยอ่า ปึ๊บอ่า ไม่ได้วะแยกกล่องไม่ได้วะ ฟืบเดี๋ยวมาแยกฝั่งนี้ก่อนอ่าฟืบนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟืบโอ้โห ขับยากมากเลยกว่ามันจะมาถึงดูดิ ฟืบหมุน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  อ่าแยกครับแยกเออแยกไปเออนั่นแหละแยกไป นั่นแหละแยกไปแยกแยกไป โยโยโยแยกไป แยกไปแยกแยกไปนั่นแหละ แยกไปนั่นแหละเออนั่นแหละเออ มันต้องอย่างนี้ มันต้องพอดุคนนี้นะครับผม แยกไปครับ นั่นแหละนั่นแหละ มันจริงว่ะ มันมันอย่างนี้นี่เออเออนี่นี่นี่มองไม่เห็นคุณผู้ชมมองไม่เห็นมุมมองภายในหน่อยแล้วกันนะครับเอ้ย เอ้ยอืมอืม อืมอืมนี่นี่แยกไป อืดอืดโอ้โห อืดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ เฮ้ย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  เย็นพี่ใจเย็นเออ เย็นพี่ มันสู้อ่ะมันสู้มือเหรอฮะสู้มือใช่ไหมเมื่อกี้สู้มือใช่ไหม สู้มือใช่ไหมมันต้องมันต้องต้องเข้าตรงๆอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องเข้าตรงๆก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ ต้องเข้าตรงๆต้องเข้าตรงๆเดี๋ยวแป๊บนึง เออมันต้องเข้าตรงๆจริงๆอ่ะ เออ นี่ต้องเข้าตรงๆต้องเข้าตรงๆ โอ้แม่งเล่นยากว่ะ ในในจอยค่อนข้างเล่นยากแต่ว่าขับง่ายนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชินเองแหละ เล่นยากเล่นยากแต่ขับง่ายนะในจอยนะ อ๋อเอามันแตกให้หมด อือมา เล่นยากแต่ขับง่ายนะ เออนั่นแหละนั่นแหละ ทุบทุบไปเลยนั่นแหละนั่นแหละอืมอืม เออมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เออมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เออนั่นแหละ ทุบทุบมันคามันติดอันไหนวะ มันติดอันไหนวะไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมันไม่ลงอ๋อมันติดเสานี้เหรอ ได้มันจะไปยากอะไร เสานี่ก็ทุบใกล้ๆทุบต่ำๆก็ได้เนี่ย นะ เออเนี่ย นี่ก็ จะให้มันล้มมันจะไปยากอะไรนี่เนาะ จะไปยากตรงไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะ เออมันจะไปยากอะไรเนาะ นี่เห็นไหม โอ้รถเป็น control ยากจริงนี่เห็นไหมล้มแล้วเห็นไหม แน่มันจะไปยากตรงไหนใช่ไหมฮะ โอเคผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับดูต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะผมนี่เรียบร้อย สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผม